สวัสดีครับ พบกับไอซ์อีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ Appstyle Variety เพียง1นาทีที่จะทำให้คุณได้รู้จักกับแอปพลิเคชันที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นครับ ช่วงนี้เนี่ยมีละครเด่นๆหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใครที่ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยจนกลับบ้านไปดูละครไม่ทันเนี่ย ผมเชื่อว่าแอปพลิเคชันนี้เหมาะกับคุณอย่างแน่นอนครับ กับแอปพลิเคชันนี้เลยครับ TV Thailand แอป TV Thailand นะครับ สามารถดูรายการต่างๆ ย้อนหลังได้ ทั้งไทยและต่างประเทศ โดยมีการแบ่งหมวดหมู่อย่างชัดเจนครับ ทั้งละครไทย รายการทีวี ซิทคอม ข่าว โดยเมื่อกดดูจะลิงก์ไปทาง YouTube และยังมีช่องสำหรับค้นหารายการภายในแอป เหมาะสำหรับคนที่พลาดดูรายการที่ชื่นชอบนะครับ หรืออยากดูซ้ำอีกรอบ แอป TV Thailand นี่แหละครับ จะช่วยให้คุณไม่พลาดความบันเทิง นี่แหละครับแอปพลิเคชันที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะครับ และนี่จะทำให้คุณไม่พลาดดูละครที่ชื่นชอบอีกต่อไปนะครับสำหรับครั้งหน้า Appstyle Variety จะมีแอปพลิเคชันอะไรเด็ดๆมาแนะนำให้ชมกันต้องรอติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ